มินไม่ได้อยากแฉเขาแต่ที่มินต้องออกมาพูดเพราะมินต้องออกมาพูดปกป้องตัวเองเดี๋ยวมึงเจอกูแน่กูจะไปบ้านมึงเดี๋ยวนี้เดี๋ยวมึงได้เจอกูมินจอดรถปุ๊บเขาเอาเหล็กมาตีรถมินเลย เดี๋ยวเขาอ่ะ จะทำให้มินอับอายนะจะทำลายชื่อเสียงมินผู้ชายคนนี้น่ากลัวมากแล้วมันเริ่มเกินไปแล้วเริ่มแรกอะค่ะคือมินกับเขาเนี่ยสนิทกันนะคะเคยถึงขั้น จะคบกันเป็นแฟนเนี่ยค่ะก็อยู่ในช่วงแบบศึกษาดูใจกันอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแล้วมินก็ได้ไปรับรู้พฤติกรรมต่างๆของเขานะคะไม่ว่าจะเป็นแบบ เรื่องผู้หญิงแล้วก็เรื่องต่างๆที่มินรับไม่ได้นะคะแล้วมินก็ขอลดความสัมพันธ์มาเป็นเพื่อนแต่ในตอนที่เราใช้คำว่าเป็นเพื่อนกันเนี่ยค่ะ ในช่วงระยะเวลาที่เขามีปัญหากับผู้หญิงหรือมีปัญหาเรื่องอะไรเนี่ยค่ะเขาจะมาปรึกษามินตลอด มินก็จะไปช่วยเขาตลอดแล้วก็มินได้รับรู้มาว่าเขาอ่ะ มีเหมือนกับว่ามีผู้หญิงคนนึงอะค่ะ จะออกมาแฉเขาว่าเขาไปทำผู้หญิงคนนี้ท้องนะแล้วจะออกมาแฉเขาแล้วเหมือนกับตัวเขาเองอะค่ะก็กลัวที่จะถูกผู้หญิงคนนั้นแฉแล้วทีเนี้ยมินก็พอรู้มาว่าเขามีปัญหากับผู้หญิงคนนั้นประมาณนี้นะคะแล้วก็อยู่ดีๆวันนึงเขาก็ส่งรูปไปบุกคอนโดผู้หญิงคนนั้นค่ะมาให้มินดู ช่วงตี 4ค่ะแล้วทีเนี้ยมินก็เลยเอ้า แล้วไปทำแบบนั้นทำไมคือเราอ่ะแค่จะเข้าไปห้ามเขานะคะแล้วเราก็ได้โทรคุยกันเขาก็เลยนัดให้มินออกไปเจอกับเขาที่หน้าฟู้ดแลนด์รามอินทรานะคะมินก็ออกไปพอเราออกไปปุ๊บเนี่ยพอมินจอดรถปุ๊บเขาเอาเหล็กมาตีรถมินเลยแล้วมินก็ตกใจมากมินก็เลยรีบลงไปจับเขาแล้วก็แบบท่าทางเขาอะค่ะเหมือนจะไปตีรถคันอื่นๆต่ออย่างเงี้ยค่ะมินก็เลยรีบไปจับเขาไว้ ค่ะ แล้วก็ เขาก็ได้มีการตะโกนด่ารปภด่าคนที่เดินผ่านไปผ่านมาแถวนั้นนะคะก็คือตะโกนด่าไปหมดแล้วมินก็บอกว่าเฮ้ยตั้งสติใจเย็นๆตั้งสติก่อนเพราะว่าเดี๋ยวคนจะหาว่ามินกับเขาอะทะเลาะกันซึ่งความจริงอะมันไม่ใช่ค่ะทีเนี้ยเราก็พอเขาสงบสติอารมณ์ได้แล้วเราก็เลยคุยกับเขาว่าเดี๋ยวไปคุยกันดีกว่าว่าเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นที่บ้านของเพื่อนมินนะคะแล้วก็หลังจากเหตุการณ์วันนั้นนะคะผ่านไปแล้วมินกับเขาอ่ะไม่ได้คุยกันนะคะหลังจากวันที่5ตุลาคมเรา มินกับเขาไม่ได้คุยกันเลยไม่ได้ติดต่อกันเลยค่ะแล้วอยู่ดีๆวันหนึ่งอ่ะเขามาที่หน้าบ้านของมินแล้วมาบอกว่ามินอ่ะ ไปทำร้ายเขาไปทำลายชื่อเสียงเขา อะไรแบบนี้ค่ะซึ่งอันเนี้ยมินก็งงค่ะมินไม่รู้เลยว่าก่อนหน้านี้เขาไปเจออะไรกับใครมาหรือไปมีปัญหากับใครมินไม่รู้เลยแต่อยู่ดีๆเขามาหน้าบ้านมินแล้วมาพูดแบบนี้แล้วเขาก็พูดด้วยว่าเนี่ย เดี๋ยวเขาอ่ะ จะทำให้มินอับอายนะจะทำลายชื่อเสียงมินจะทำให้ ทุกคนรู้เลยอะไรประมาณนี้คือมินก็จับต้นชนปลายไม่ถูกเพราะไม่รู้ว่าอยู่ดีๆเขาเป็นอะไรแล้วอยู่ดีๆมาทำไมทั้งที่ไม่ได้คุยกันตั้งแต่วันที่5 ตุลาค่ะไม่ได้คุยกันเลยอยู่ดีๆมาพูดแบบนี้ทำไมมินก็งงๆแต่ว่าหลังจากวันนั้นนะคะมิน หลังจากที่เขามาบุกที่บ้านมินนะคะมินได้พิมพ์แชทหาคนสนิทเขาหลายคนนะคะ หลายคนเลยเพื่อเป็นหลักฐานว่าเขามาทำแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีเนี้ยก็จบไปค่ะเหตุการณ์วันนั้นก็จบไปเงียบไปแล้วอยู่ดีๆ วันที่16พฤศจิกายนล่าสุด ได้มีการคุยแชทกันนะคะแล้ว อยู่ดีๆเขาพูดคำว่าเขาพิมพ์มานะคะว่าส่งคนมาฆ่าเขาส่งคนมาตามเขาจะฆ่าเขาหรอจะเอาให้ตายเลยใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวไปหาถึงบ้านเลย ไปให้หนูฆ่าถึงบ้านเลยอะไรแบบนี้ค่ะซึ่งมินก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเริ่มเยอะเกินไปแล้วแล้วตอนเนี้ยแม่มินก็ห่วงความปลอดภัยของตัวมินตัวมินเองก็เริ่มกลัวแล้วเพราะมินไม่รู้ว่าเขาป่วยทางจิตหรือว่าเขาไปหลอนอะไรมามินไม่รู้จริงๆค่ะเพราะว่าเราไม่ได้ติดต่อกันไงคะ แล้วเราก็ไม่ได้พักหลังเนี่ยเราก็ไม่ได้สนิทกับเขาแล้วเราก็เลยไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไร ก็ยังงงค่ะมินถึงได้ไปร้องเพจเพราะว่ามินงงแล้วมินก็กลัวว่า มันจะมีเหตุการณ์รุนแรงกว่านี้เกิดขึ้นอีกไหมเพราะว่าเหตุการณ์มันเนี่ยค่ะ1 2 3มารู้สึกว่ามันรุนแรงขึ้นตลอดแล้วทั้งที่เราไม่ได้ติดต่อกันแล้วแต่สิ่งที่มินเนี่ยมินโดนเขาก็ทำมาตลอดแต่ว่าแบบทำไมเขาต้องมากล่าวหาว่ามินไปทำแล้วใครไปตามเขามินก็ไม่รู้ค่ะ มินไม่รู้จริงๆมันมีคนตามหรือไม่มีหรือเขาคิดไปเองอันเนี้ยเราก็ไม่รู้ค่ะ มินถึงรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่ากลัวเกินไปละ ผู้ชายคนนี้น่ากลัวมากแล้วมันเริ่มเกินไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะมินถึงได้แบบ ไปร้องที่ทางเพจ ไม่ค่ะคือเงียบสนิทคือก่อนที่มินจะ ออกมาพูดอะค่ะพี่ มินถูกเขาก็ทำลับหลังมาตลอด ทั้งที่มินมีหลักฐานทั้งที่มินไม่มีหลักฐานอีกล่ะที่มินถูกเขาก็ทำมาตลอดแล้วมินไม่เคยคิดจะออกมาพูดนะคะมินขอพูดตรงนี้เลยว่ามินไม่คิดจะออกมาพูดมินไม่ได้อยากแฉเขาแต่ที่มินต้องออกมาพูดเพราะมินต้องออกมาพูดปกป้องตัวเองจากสิ่งที่เขากระทำลับหลังสื่อจากสิ่งที่เขาแอบทำโดยที่คนอื่นไม่รู้ที่เขาแอบคนอื่นมาทำกับมิน ที่เพื่อนเขาก็อาจจะไม่รู้ผู้จัดการเขาก็อาจจะไม่รู้อาจจะไม่มีใครรู้ว่าเขาแอบทำสิ่งนี้กับมินนะมินหมดหนทางค่ะเพราะว่ามินติดต่อผ่านคนกลางตลอดว่า ตั้งแต่เหตุการณ์ที่มาบุกหน้าบ้านนะคะมินบอกนะคะว่า ถ้ามีปัญหาหรือต้องการคุยต้องการเคลียร์อะไรอ่ะคุยได้แต่ขอคุยแบบมีคนกลางเพราะมินรู้สึกว่ามินคุยกับเขาไม่รู้เรื่องถ้าจะคุยกันเนี่ยต้องมีคนกลางแล้วมินก็บอกตลอดบอกผ่านคนกลางไปนะคะก็เห็นเงียบไปก็เลยคิดว่าน่าจะไม่เกิดอะไรขึ้นซึ่งอันเนี้ยเราก็ไม่รู้ว่าเขาไปเล่าอีกฝั่งว่ายังไงเหตุการณ์วันที่16พฤศจิกายนนะคะพี่ คือหลังจากพิมพ์แชทแล้วเขาบอกว่ามินส่งคนไปตามฆ่าเขาใช่ไหมคะ มันก็จะมีช่วงที่เขาโทรมาคือโทรมาหลายสายค่ะตั้งแต่ ตี 2ตี 3ตี 4จนตี 4เกือบตี 5ค่ะโทรมาไม่หยุดเลยมินก็มีรับอยู่ช่วงหนึ่ง แล้วก็ตามคลิปเลยค่ะที่เขาบอกว่าเนี่ย เดี๋ยวมึงเจอกูแน่กูจะไปบ้านมึงเดี๋ยวนี้เดี๋ยวมึงได้เจอกูซึ่งอันตรงนั้นอ่ะมันก็ทำให้มินกับแม่มินอ่ะก็คือห่วงความปลอดภัยของตัวเองใช่นะวันนี้เขาอาจจะเข้าหมู่บ้านเราไม่ได้แต่ว่าถ้าเราจะต้องขับรถออกนอกหมู่บ้านล่ะถ้าเราจะต้องไปทำงานล่ะอะไรคือความปลอดภัยให้กับตัวเราอะไรคือแบบเครื่องการันตีว่าเราจะไม่ถูกผู้ชายคนนี้ทำกับเราแบบนี้อีก